โค้ชจะดูโกก่อนหันหน้ามองโกก่อน เมื่อไหร่เตรียมท่าพร้อมย่อ ถ้าบอก turn กลับไปรับลูกเลียดก้าวลุกล้ม ได้ไหม เข้าใจป่ะเอาบอลห่างตัวนิดนึง ทุกคนจะล้มไปฝั่งเดียวกันใช่ไหม เนี่ยฝั่งเนี่ย3 ครั้งยืนเงี้ย ดูอย่างก่อนดูนะ ต้องโบบอกเตรียมตัว โอเค go ไปล้ม พอล้มเสร็จนี่ยกขาขึ้นยกขาไว้แล้วกดบอลลงแล้ว ขึ้นปึ๊บ ได้ไหมทำท่ามา3เที่ยว ไปพร้อมกัน นึกออกไหมลองดูลองไปล้ม ready เตรียมท่าพร้อม go ไอ้ใครหมุนผิด ยกมือขึ้น หมุนไปทางไหน เมื่อกี้ใครหมุนทางไหน ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย ดูดิเมื่อกี้เราหมุนไปไงไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรตัวจะบอก เตรียมท่าพร้อมไหมย่อตัวหน่อย ขาชิดนิดนึง โอเค ready go ไอ้อ้าวผิดแก้มาเลยเอาไปโอเค go เอ๊ะโอเค ลุกโอเค ไป ready go โอเคฮึบโอเค
เรามาด้วยกัน เธอกับฉันจะไปด้วยกัน ฉันและเธอกับฝัน
เตรียมท่าพร้อมโอเค วิ่ง ได้ไหม เราจะกัน เอา เดินอยู่ในชานะ กระโดดอย่างเงี้ย โดดงี้ก่อน 1 2 3โดดงี้ก่อน ได้ไหมแล้วฝั่งนี้โดดงี้ก่อน ฝั่งนี้ เอาขาซ้าย อย่างนี้ เข้าใจไหม ลองกระโดดทำท่าดิเอาทีละคนเดี๋ยวโอเค ตำแหน่งจะยืนอย่างนี้ เตรียมท่าพร้อมอย่าลืมทุกครั้งเวลาซ้อมเตรียมท่าพร้อม ก้าวแค่นี้ก่อน ให้เป็นอย่างนี้ก่อน เอาทีละส่วนก่อน โอเค go ถูก มา test ทีละคน ยืนหน้า marker โอเค go โอเค เท้าขวา forward เฉียงมาที่บอล เข้ามาหน้าเข้ามาโอเค go ดี ใช้ฝั่งนี้ ลองดูดิ โอเค go โอเคได้แล้วนะ ได้ปะตัวนี้โอเค go ดี ฟงย่อตัวท่าพร้อม โอเค go โอเคช้าๆช้าๆฟงเดินเอาฟงเดินอย่างนี้ หนึ่งสอง ลองดิ โอเคฟงปึ๊บ ถูก โอเคนะตอนนี้มีบอลแล้วนะ เราก้าวถูกแล้ว ตอนนี้พุ่งคว้าบอล หนึ่งสองสามสี่ทำช้าๆแต่วางเท้าให้ถูก ทำไมให้ล้มฝั่งนี้รู้ป่ะ เนี่ยอย่างนี้พุ่งอย่างนี้กับอย่างนี้ไหนถึงบอลมากัน ใช่เพราะอะไรป่ะเนี่ยเตรียมย่ออย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะเตรียมท่าพร้อม โอเคปึ๊บ ปุ๊บปึ้ง กดขึ้นแค่นี้เอง เนี่ยเตรียมท่าพร้อมไม่ต้องรีบ โอเคปึ๊บปึ้ง แค่นี้เองได้ไหม อ่ะ
หนักแค่ไหน
ออสตินก่อน
ก็แพ้หัวใจคน
รับหนึ่งแล้วกลับมาดึง
จริงใจ เหนื่อยแค่ไหน
เตรียมท่าพร้อม โอเค go
ก็ยังพร้อมที่ยอมจะทน
ปึ๊บ one โอเค ready
เท่าไรเท่ากัน
go go
ที่ยิ้มจะมี
go
น้ำตา
ปึ๊บ
ร่าเริงและคมคืน
เวลารับงี้ เหยียดไป two hand
เรา จะยืนอยู่เคียงข้างกันไปด้วยกัน
ยัด go โอ
ให้มันสุดราวฟ้าไกลจะสุขจะทุกข์
เค พร้อม ready go
จะล้มจะลุกคลุกคลาน
ดี โอเค go
จนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง
go ดี
เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกันฉันกับเธอ
go เชื่อมวางเท้าเลยโอเค go เอ๊บ down โอเคเอาใหม่ again again
เรามาด้วยกัน
โดด
เธอกับฉันจะไปด้วยกัน
ได้ไหม จำท่าพร้อมกันย่อ
ฉันและเธอกับฝัน
ready go เอ๊บ
ที่เป็นจริง
ดี yes good โอเค last
หนักแค่ไหน
time
ก็แพ้หัวใจคน
ท่าพร้อม go
จริงใจ
เอ๊บ yes
เหนื่อยแค่ไหนก็ยังพร้อมที่ยอมจะทน
โอเค
เท่าไรเท่ากัน ที่ยิ้มจะมี
เห็นไหม
น้ำตา
เห็นไหมรับได้ปุ๊บกดบอลลงเลย
ร่าเริงและคง
ดูนะ ข้างล่างทำเหมือนเดิมแต่ตอนนี้บอลมันอยู่อย่างนี้ฟังฟัง ready go เห็นไหม หนึ่งทำไมพี่ต้องให้ไปงี้วะ ลูกบอลอย่างนี้ เนี่ยเท้าชี้ไปหาแล้วไป two hand มือจัดไงมืออย่างนี้หรือมืออย่างนี้ดี เวลาล้มรับไปอย่างนี้รับได้ Diving จับได้ปุ๊บลงปึ้ง โอเคไหม โอเคอ่ะ โอเค go ปึ๊บขึ้นหนึ่ง ไม่ต้องรีบโอเคกลับเนี่ย โอเค go เห็นไหมมันไปเร็วโอเคมาฮอสตินสี่ใบ โอเค go โอเค one โอเคค่อยๆ โอเค go บอลเนี่ย ไม่
หนักแค่ไหน ก็แพ้
ลองดูลองโดดก่อนเนี่ย แค่นี้ลองโดดโดดแนวเฉียงปึ๊บ เออเห็นไหมแค่นี้เองลองโดด โดดดิโดดปึ๊บ ไม่เป็นไรช้าๆเมื่อก่อนผมก็ทำไม่เป็นโดดเงี้ย เพื่อจะได้พุ่งอย่างนี้ แล้วเดี๋ยววันไหนที่เวลาโค้ชก็ฝึกเงี้ยมันจะไปโดยเองอัตโนมัติ เห็นไหมลองดู โอเค go ดีนะมันพุ่งหาบอล เอาฝั่งเนี้ยค่อยๆทำช้าๆไม่ต้องเร็วเอาชัวร์ โอเค go เห็นไหมเท้ามันไปเร็วด้วยโอเค go understand ready โอเค go yes good yeah okay well done ready go yeah.
จะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกัน สุพรรณบุรี FC